สวยอ่ะ
พูดยังนี่กดยัง
ได้แล้วกดแล้ว
บีระวังนะ
เออ
กดแล้วนะกดแล้ว
มาทางมันตำแล้วไหม
กดไปที่เรียบร้อยแล้ว
ถนนผจญภัย
ข้างหน้ามีรถจอด น่าจะเป็นเนิน
อ่ะ อันนี้เรามาเขากะลาถ่ายที่ลูก
เจ็บถึงได้ครับสวัสดี
ถ่ายพี่ย่าหน่อยมาตะลุย
ไปทางไหน ไม่รู้นี่เราจะไปไล่ไหนวะเนี่ย
ว้าว
นั่งตายแล้วถามเขาไหม
ถามเขาไหมครับ
ฮะ
รอยอะไรนะรอย
ถามเลย
ถามเขาดีกว่านะ
พระพุทธบาทเหรอ
ทาง
แต่เห็นวัดอยู่ตรงนู้นนะ
ถามว่า
อืม
เด็กอ่ะใช่
ใช่ไหม
ที่เป็นรอยพระพุทธบาทอยู่ตรงไหนอะ
แล้ว
อ่ะ
ขึ้น แยกตรงนู้นเหรออ๋อ
แล้วนี่ไปไหนอะคะ
ขอบคุณนะ แล้วอันนี้ไปไหนเนี่ย
บ้าน จริงๆแม่
บ่อน้ำทิพย์
บ่อน้ำทิพย์เหรอคะไกลไกลไหม
อ๋อ
จังหวัด
ไปดูไหมลูก
ไป
ไปอยากเห็นบ่อน้ำทิพย์
เป็นบ่อน้ำ เป็นบ่อน้ำเหรอ
ขึ้นง่ายไหม
ขึ้นง่ายไหมครับ
อ๋อ
ไป
ขอบคุณค่ะ
ไปดูกันขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ แม่แปลกจัง
ฮะ เออปู่พามาบ่อน้ำทิพย์
ไม่รู้
เออ
แปลกอ่ะตั้งแต่เราตัดสินใจมาแล้วนะ
แปลกๆอันนี้
เดี๋ยวนะถ่ายมุมนี้ก่อน
อ่ะ
ใช่แบบสวยมาก
ไหน อันนี้เรามา
รายการมาตามปู่
เขา มาตามปู่บอก มาเขากะลา
แปลกอ่ะ
สวยมาก แต่ที่ยัง
ตอนนี้กำลังมาเขากะลา ที่มีในข่าวนครสวรรค์เนาะ
นี่นะครับ
จะไปบ่อน้ำทิพย์ที่ปู่
เกิดเป็นคนนครสวรรค์แท้ๆ บีคิดดูดิใครจะมาดูทางดิ
สวยมากเลยนะครับ
เนี่ย
ตะลุยมาก กำลังจะไปบ่อน้ำทิพย์ ที่ปู่พญานาคบอก
งงอ่ะ
อันนี้อะไรป่าอะไรอ่ะ เขาปลูกอะไรเนี่ยลูก
ข้าวโพดทั้งนั้นเลย
เคยมาไหมเราไม
ลงไปถ่ายรูปได้นะสวยมากนะ
่เคยมา
ปู่แม่น่าจะใส่ชุดไทยสวยๆมาไง
ไม่รู้ปู่จะมาพาไปไหนพาบ่อน้ำทิพย์
พาไปบ่อน้ำทิพย์เหรอ
นี่มาดู บ่อน้ำทิพย์ยังไง
นานๆที เราจะมาพาไปดูบ่อน้ำทิพย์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 
อืม มันของ
ไม่รู้ดิ
นะคะ
ใครจะมาวะดูดิ
เพื่อนเลยนะ
เขางงมา
พื้นที่ส่วนตัว
ที่ปู่ได้ ว้าว
ไปทำรายการได้จริงๆนะเนี่ย
ไหนออกยังไงอันดา ออกยังไง
รายการลุยป่า
โอ้ยค้างแล้วอะ
เออ
อุ้ย
นี่ไม่ตะลุย
นี่นะคะ อันนี้ก็ไม่รู้ว่าสถานที่นี้เคยมีคน
ไปอะไรไป
พามาหรือว่า
อืม
ทำไม ไม่เริ่มมันเหมือนเข้าป่าแหละ
เออ
บ่อน้ำทิพย์
GPS อะบ่อน้ำทิพย์
ตรงไหนเฮ้ยแต่สวยมาก
อันดาปล่อยแล้ว
นี่ไง
เลยอ่ะ
ฮะ
ต้องใจเย็นๆกดไปเรื่อยๆครับ
อุ้ยนี่บ่อน้ำทิพย์ใช่ไหมเนี่ย
นี่มามอเตอร์ไซค์นี่ไม่กล้ามานะเนี่ย
ว้าว ใช่เขียวงูครับ
อุ้ย แล้วถ้าฝนตกเลยจะออกลำบากไหมเนี่ย
แม่ฝนไม่ตกนะดูเส้นทางนะครับผม
อืมปู่พามาอ่ะ
ไม่รู้ว่าอ้าวแล้วเขามีทางเข้าทางอื่นที่ไม่ใช่ทางนี้ไหมอ่ะ
นั่น
อุ้ย
ถ้ามีอะครับขอให้มีนะครับโอ้
โอ้ย
ลูกลังเต็มเลยอะ
ลงมาใหม่ไล่เหรอ
ลูกลังเต็มเลย
เออ
แล้วเรามาทำไมเลย
ขอเสียงผู้โดยสารหน่อยครับผม
ไม่โอเค
เอ๊ะ
โอ้โหหลานฉันก็ไม่ค่อยเลย
ลูกลังเต็มเลยอะ
มาไงก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะขับมาเรื่อยๆ
โอ้โห
ขับมาเรื่อยๆเจอบ่อน้ำทิพย์
เดี๋ยวเราจะพาไปถึงบ่อน้ำทิพย์
ไปนะครับ
ตอนแรกเรากะว่าจะมาหากล้วยด่างใช่ไหม
ใช่ครับ
ตามป่าตามเขา
จะแบบ ใช่สรุปเจอ
สรุปเจอเราเจอวิวสวยงามแล้วก็มาเรื่อย
แบบ ใช่
ไหนเขา
ๆมาเขากะลา
กำลังไปมาถ่ายดิ
เจอมอไซค์
เฉยเลยนะฮะ
ไปมาถ่ายดิเนี่ยเขาทำอะไรเนี่ย
เขาเก็บมันอยู่
เขาเก็บมันนะครับ
เขา มองใหญ่เลยไปไหน
โอ้เขาเก็บมันนะ
มาใหม่
มีตัวน้อยด้วยมีปะ
ครับ มีเด็กอยู่ตรงนั้นด้วยนะครับมีเด็ก
เออ
แล้วมาไงวะอย่าว่าแต่เขางงเลยหนูก็งง
เออ
ลูกลังเต็มเลยนะครับท่านผู้ชม
เอ๊ะ
ลงไปนี่ผมเปลี่ยนสีเลยนะไม่ต้องย้อม
ใช่ไม่ต้องร้อมเลย
เขากะลาที่มีในข่าวเนาะ
ไม่เคยแบบ สวยมากเลยนะ อุ้ยแต่ แม่แบบเล็กๆอย่างกับกี้
เสียงมันน่ารักจังวะ
ไหนอะบ่อน้ำทิพย์
บ่อน้ำทิพย์อ่ะ
ไหนอะ
แต่
นู่นตรงของตรงนู้น
ใช่ไหมลูกบ่อน้ำทิพย์ใช่ไหมไหน
ตรงเขานู้น
เขานู่น โอ้โห
ใกล้เหมือนกันนะ
เดี๋ยว
แล้วขาออกขาออกไหม
บางทีอาจจะอันนี้ก็ได้นะมีถนนใหญ่ที่ไปตรงนู้นไม่ต้องเข้าป่าหรือเปล่า
ไม่ต้องย้อนไหม ตัวย้อนกลับไปทางเดิม
อาจจะมีถนน อีกอาจจะมีถนนใหญ่ไหม
เฮ้ยเราไปทางไหนอะ
เส้นไหนวะเนี่ย
เอา
ลอง search ไหมบ่อน้ำทิพย์
เมื่อกี้ไม่ได้ถามเขาเนาะ
บ่อน้ำทิพย์
น่าจะเยอะ
ไหนอะตัวไหนศาลาอยู่ไหนอะ
นู่นแดงๆนู่น
พระเจ้าพอเรามาตีนเขาจริงๆอะ
โหนี่ตีนเขานะตีนเขากะลาเลยนะ
นี่ครับ
อย่างที่เขาบอกอย่างที่เรามาตีนเขาจริงๆอย่างที่เราบอกกันแล้วจะเป็นตีนเขา
เขาก็ลานะ ตอนนี้ผู้โดยสารไม่ปลอดภัยแล้วใช่พี่แต่
ว้าว วัดป่าบ่อน้ำทิพย์
โอ้ยหมุนวัดป่า
มีไหม
มี
ตั้งไปได้ไหม
อุ้ยเป็นบ่อน้ำทิพย์อย่างนี้อ่ะ
นั่งไป อุ้ยสวยอ่ะ
ขนลุกว่ะ
เหรอ
คนลุกเหมือนแบบ
อุ้ย ไม่รู้ก็เห็นแล้วขนลุกอ่ะ
นั่งสมาธิดีกว่า
ทำไมอ่ะ
สมัยองค์ปฐมอ่ะ
ถ้าเหมือนถ้ำเลย
อุ้ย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 
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
อุ้ยเจ้าเอ้ย เฮ้ย
โอ๊ยโอ๊ยน่าถ่ายรูปอ่ะไม่ได้ถ่ายคลิปเอาไว้อ่ะผีอุ้มแม่ยานาง
แม่จับอันดาไว้
แม่นางจ๋าอันดาลูก
จับเด็กไว้
อันดาถ้าเองไปนั่งข้างหลังแล้วก็นะ
โอ้ย
ตาย
เฮ้ยถ้าฝนตกเราจะออกไม่ได้นะใจ
ตัวจับไว้
มันป่ามันนะลูก
น่าจะมีทางออกหรือเปล่านะ
หนูว่ามันไม่ต้องมีทางเข้ามาแบบเนี้ย
ไม่ใช่ทางนี้หรอก
เฮ้ย
หนูว่า
แม่ว่าจะมีทางออกเหรอมันต้องออกทางเดิมนะไหม
แต่ฝนไม่น่าตกหรอก
ไม่น่าจะ
โอ้ย
เพราะทางเนี้ยขอนทางเขามาไล่อ่ะ
ไม่แล้วถ้าฝนตกนี่เราออกไม่ได้นะลูก
ดวงเราคงไม่แย่ขนาดนั้นหรอกพี่ปุ๋ย
พระพุทธ องค์
อ่ะ
เอาดีๆจับดี
ปฐมอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
จับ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 
ไลฟ์แม่ไลฟ์อยู่
อ้าว
ทุกคนก็ บอกคุณเที่ยงไว้กอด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 เอาไว้
จะฝนตก อุ้ยแต่วิวสวยจริงๆนะตัว
สวยมากเลยวิวเมื่อกี้เห็นไหม น่าถ่ายไว้นะน่าจะดัง นะ
หน้าถ่ายหน้าหลานไว้เนี่ยแหละ
แบบ
มีขวดมาไหม
ตกเลย
เฮ้ยแต่ปู่ให้มาเอาบอร์ดเอาน้ำทิพย์อะไรเนี่ยเนาะ ต้องทันนะไม่ว่านะ
ไม่รู้อ่ะแต่คุณยายมาแล้วไง
นะ น้ำมีมาไหม
ไม่มีก็ต้องให้มีอ่ะ
มีแก้วน้ำ
มีแก้วน้ำ
แม่
เฮ้ยหนูเอามาหนูเอาขวดน้ำมา
อ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปตากไว้ก่อนนะ
ไม่ได้นะ
เผื่อ
ไปทางไหนนะ
แต่เป็นบ่อจริงๆอ่ะ
เออใช่นี่ไง
ยังไม่ได้ search เลยตัวเอง
นี่เขาสร้างมีองค์ปฐมนี่ไง
ใช่เป็น
สวยมากเลย
อุ้ยอะไรอะสวยอะ
เห็นไหม
ถ่ายรูปได้นะวิวกดไลค์รัวๆเลยพลอยเอ้ย
เขาพยายาม
โคตรฟาร์มโอ้โหฟาร์มอะไรเนี่ยโอ้
จริง จริงเหรอ
พลอยไปวะกดไลค์รัวๆเลย
ใช่เหรอเราไปตรงไหน
ทางนี้วะ
ใครกดไลค์รัวๆ
หนูยังไม่ได้ search เลยพลอย
อ่ะตั้ง GPS ดิ
พลอย search ดิ
รถเตะ GPS ดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่มีมือ
ทุกคนครับ
ตั้ง GPS ไปวัดที่เดี๋ยวหลง
เราจะ นั่งต้นไม้นี้นะ
เนี่ยวัดอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยเห็นองค์ปฐมอยู่เนี่ยแต่ไม่รู้
ไหน
อ่ะ
จะขึ้นทางไหน
ทุกคน
ไปอันดานั่ง
อ๋อนี่ ซ้ายมือ
โอ้โห my god
อันดานั่งดิ
นี่วัดป่าจริงๆวัดป่าบ่อน้ำทิพย์เขากะลา
ชื่อวัดอะไร วัดป่า
นะครับเราจะมารีวิวอยากดูอยากกินเลย
เอออ่ะพิมพ์ดิเออ เอาวันนี้เราจะมารีวิวอันดาพูด
รีวิวอะไร
เดี๋ยว พลอยหาพี่ปุ๋ยหน่อยอันดาพูดสิ
ช่องฝ่ายเที่ยวอะไรนี่แหละ
เออ
ที่
เอาวันนี้วันนี้ดิสวัสดีครับ
กระตอ
วันนี้จะมารีวิว
สวัสดี รีวิ
พาเที่ยวบ่อน้ำทิพย์
ว พาเที่ยวบ่อน้ำทิพย์
องค์ปฐมเขากะลา
นครปฐมเขากันละ
องค์ปฐม
อ้าวมีคนเข้ามาดูแล้วนะ
องค์ปฐม เราไปดูกันเลย
วันนี้เนี่ยแหละโอ้โหดูทางสิ
เป็นวัดป่านะคะ แล้วก็ทางไปเนี่ยวัดป่าจริงๆถ้าให้ดูข้างหลังคือเราเข้า
บ่อน้ำทิพย์
แบบ
มาแบบทางเป็นไร่
รถแบบ เป็นลูกลังเลยนะคะ
ไร่แบบนั้นเลย
แบบ
นี่สายหน้านี่ลูกดูข้างหลัง
เป็นลูกลังเลยนะ ลูกลังนะครับ
อันนี้อยู่นครสวรรค์กับนะ
ใช่ ไม่ได้อยู่นครสวรรค์กันนะคะ ของนั่งเฉยๆ
นั่งดีๆ
แม่มีคนมาดูเต็มเลยอ่ะ
นั่งสมาธินะ
เนี่ยมาไปเขากะลากลางวันเคย
นั่งสมาธินะ
ปกติเขาจะพาไปดูตอนกลางคืนนี่เรามาตอนกลางวัน
มันบอกอีก1 นาที
เราก็ไม่รู้อ่ะ อ่ะคุณแม่เอาคุณแม่ไลฟ์เถอะหนูอยากนั่งดูอะ
ไม่จับไว้ที่ข้างหน้าแหละให้เห็น ถึงองค์ปฐมแล้วข้างหน้าเนี่ย
สวยไหมครับ สวย
มาบ่อน้ำทิพย์ใช่ไหม
ใช่แล้ว
จะมาบ่อน้ำพริกนะแต่
เดี๋ยว
บ่อน้ำทิพย์ไม่ใช่บ่อน้ำพริกลูก
<laughs>
หิวเหรอ
ปิดหน่อย
จับดีๆ
ปิดหน่อยร้อน
จับ
ไม่ทำไม
ก็
บ่อน้ำพริก
พี่จะถ่ายให้
อยู่เลยดู
เขาคนดูดูนี่ไง
อ๋อเขาดูอยู่
แต่ว่าร้อน
สวัสดีค่ะสวัสดี
เขาดูอยู่แต่ว่ามัน
สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ
ฝนคงไม่ตกหรอกมั้ง
วันนี้มาตะลุยถ้าฝนตกอาจจะออกไม่ได้
แต่ดูเขา
พรุ่งนี้นะคะอันตรายนะ
ไม่ต้องพูดดีๆนะ
ไม่เรามาเราโชคดีปู่พามา
ก็โชคดีอะครับไม่ได้โม้
คงเป็นรถ คงเป็นคันเดียว
ครับก็คงมาหลอก
นี่นะ
ใช้บอกหมูกัน
ไม่
นี่เหรอ
หมูประมาณนี้
ใช่ไหม
น่าจะใช่นะ
ว่าใช่อะ
เนี่ยพระ
ใช่นะ
นี่องค์ปฐม
องค์ปฐม
กันดันมาก
วัดป่าอะไร
วัด
บอกกันนะคะ
น่าจะใช่นะ
ใช่ใช่วัดป่า
มีอยู่ที่เดียวอยู่ตรงตีนเขา
สร้างทำ มงคล
ไหนบ่อน้ำทิพย์อยู่ตรงไหนอะ
เราคุณหมอ
ตู้สร้างก็เคยได้ยินนะเนี่ย ปุ
หมาทุกคน
อืม
หนูเคยมา
อ้าวหนูเคยมาเหรอ
อยู่ทางขวา
ใช่เหรอ วัดเดียวกันเหรอ วัดป่าพุทธาง
ใช่วัดบ่อน้ำทิพย์ใช่ไหม
ใช่ปะ
ไม่น่า
ไม่รู้ไม่น่าใช่
ก็ลอง search ดูดิโทรศัพท์หนูอยู่ไหนอะ
search แล้วมันอยู่ตรงเนี้ยแหละ
เหรอ
อ๋อโอเค
แล้วโทรศัพท์พี่ไปไหนอะ
อยู่นี่
โอเค
หมาไม่ลงได้ไหมหนูกลัวหมา หมามันไม่กัดเลยดูหมา
มีคนดูไหม
ยำโอ้โห มีก้าหนูไม่กลัวหมาตัวใหญ่แต่กลัวหมาตัวเล็ก
อันนี้ถึงวัดแล้วไหนไปดูไหนบ่อนอุ้ยหมา
ไม่ลงได้ไหม
อุ้ยหมาตัวเบ้อเร่อเลย
กลางไร่
หมาตัวใหญ่ไป
หมาตัวใหญ่อะแล้วบ่อน้ำ
ใจก็ไม่กล้าลง
ไม่ลงได้ไหม
แล้วบ่อน้ำทิพย์ตรงไหนล่ะ
พี่จ้าหนูไม่ลงนะ
เฮ้ยนี่ไงบ่อน้ำทิพย์เนี่ยขวดใช่มีปู่พญานาคแล้วนะ
ไหนไหน
ซ้ายมือนู่นนะ
เออใช่ป่ะพี่
แล้วไปตรงที่ไม่มีหมากัน
สาธุไหว้ไหว้ไหว้นี่ค่ะนี่นะคะไหว้พระขอพรกันนะคะ
เหมือนมัน
หมาตัวอย่างล่ำ
เออหนูกลัวเลย
เหมือนหมามีกล้ามอ่ะ
ล่ำ
ลำมาก ใช่ไหม
นี่ไหนเนี่ยนะคะนี่ค่ะ
ที่ในภาพเหรอ
เออ
ที่ผี search อะ
ไปเถอะหนูไม่ลงนะ
อ๋อใช่วัดนี้แหละถูกแล้วนี่ไง
ถูกแล้วนะ
ใครลงลงเลยหนูไม่ลง
อุ้ย เบาๆเบาๆกันลูกไม่ไม่ไม่โอเค
มันจะลงลงเลย
สวัสดีค่ะ
หมา
เดี๋ยวเราไปดูบ่อน้ำทิพย์กัน อันนี้มีคนดูไหม